สวัสดีครับ ผมจ็อบเดทตัวแทนของวง Heaven Blast ครับ ครับผม ซึ่งในปีนี้ก็จะมีวง metal จากต่างประเทศชื่อดังหลาย ๆ วงเข้ามาทำการแสดงในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นวง Grave Death Metal จากสวีเดน วง Rotten Sound Grindcore จากฟินแลนด์ครับ และเจ้าพ่อแห่งวงการ Death Metal นาม Obituary จากสหรัฐอเมริกา ครับ ซึ่งทั้ง สาม วงนี้ก็จะทำการแสดงในเร็วๆนี้นะครับ เพื่อนๆสาวกทุกคนก็อย่าลืมซื้อบัตรและติดตามข่าวสารได้ใน Facebook ต่างๆ และตามเว็บ metal ต่างๆนะครับ และอีกหนึ่งวันที่สำคัญที่สุดที่ชาว metal อย่างพวกเราไม่ควรพลาดนะครับ ก็คือวันที่ สาม มีนาคมนี้นะครับผม ไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับผม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง เวลา สิบห้านาฬิกา ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ